พี่บอยครับแคมเปญนี้ของ CP ยังไงครับ
ครับผมก็วันนี้นะครับเป็นการเปิดตัวแอปพลิเคชันใหม่นะฮะก็คือ CP Surprise App นะฮะในแคมเปญเกรียนชวนโพสต์ครับผมก็ชวนทุกคนมาถ่ายรูปเกรียนๆนะฮะแล้วก็ โหลดแอปพลิเคชันมาด้วยแล้วก็แปะสติ๊กเกอร์ลงไปครับก็จะมีรูปของผมมีของมาร์คของพอชแล้วก็มีข้อความสนุกๆแล้วก็มาแชร์ลง Facebook กับ Instagram ฮะเพราะว่าลุ้นของรางวัลจากพวกผมด้วยครับผม
เพราะว่าวันนี้เป็นของแบบว่าส่วนตัวของเราเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นอะไรบ้างครับ
ใช่ใช่ครับก็ของหมากเป็นกระเป๋า
อืม
ของพอชเป็นรองเท้าของผมเป็นหมวกครับผม
สำหรับตัวเราเป็นคนที่ชื่นชอบอะไรอย่างเงี้ยแบบของ CP อะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ความจริงแล้วก็คือทานอยู่แล้วครับชอบ
เออ
เพราะว่าเวลาเลิกกองดึกๆเนี่ยก็คือจะแวะกลับบ้านเพราะว่ามันก็แบบปิดหมดแล้วเนาะก็แวะเซเว่นซื้อง่ายๆครับก็มีหลายอย่างที่ชอบกินครับผม
ฝาก
เห็นกินแล้วถ่ายรูปลงIG เลย
เออ
ใช่ครับ <laughs> ก็มีกินลงIGด้วยแล้วกินเองก็มีครับผม
ต้องฟินฟินภาพฟินฟินเหมือนมาดามมดถ่ายคู่กับเราไหม
ต้องฟิน
<laughs> ฮะ
ภาพอันนั้นแบบว่าเวลาใครที่จะมาร่วมสนุกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่คือถ้าเกิดว่าถ่ายแล้วก็ยิ่งสนุกยิ่งฮาอะไรเงี้ยก็มีโอกาสได้รับของรางวัลมากเพราะว่าเดี๋ยวพวกผมจะเลือกกันเองอะไรเงี้ย
อืม ฝากแคมเปญนี้หน่อยครับเผื่อน้องๆคนไหนที่สนใจและชื่นชอบนะพี่บอย
ครับผมก็แคมเปญนี้นะฮะมี2อาทิตย์ครับมีตั้งแต่วันนี้นะฮะวันที่5กรกฎาคมถึงวันที่ 19ครับผมก็ยังไงฝากทุกคนมาร่วมกันถ่ายรูปมาแล้วก็อย่าลืมแชร์กันด้วยนะครับผมกับเปลี่ยนชวนโพสต์กับ
อืม
CP ครับผม
อืมอ่ะพี่บอยครับเห็นอินสตาแกรมจะมีการฉลองไหมครับร้าน
อ๋อครบล้านใช่ไหมฮะ
อืม
ความจริงแล้วก็คงไม่ได้มีว่าฉลองอะไรแต่ว่า
เออ
คือพอดีว่ามันเป็นจังหวะพอดีมากกว่าก็คือพอดีผมจะทำเสื้อขอบคุณแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยเวลาแบบไปงานเราก็มาแจกอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อย่างนี้พี่วาวาก็ได้ด้วยใช่ไหมครับเพราะว่าเขาก็ลง
พี่ว่าอยากได้ไหมครับ
ลงให้อะไรอย่างนี้เออ
<laughs> ก็คือเหมือนกับว่าเอามาแจกแทนคำขอบคุณอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่า อาจจะใช้เวลานิดนึงกว่าจะได้กันครบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าผมก็จะเอาไปงานหนึ่งแบบ 10ตัว 20ตัว
นี่คือเราออกแบบทำลายอะไรเอง
ความจริงแล้วมันก็เป็นเสื้อสกรีนง่ายๆอะครับไม่ได้สกรีนยากเลยก็คือแบบออกแบบเป็นคำพูดอะไรอย่างเงี้ยง่ายๆครับ
เออ จะมีมากกี้ด้วยไหมครับรุ่นในเสื้อสกรีนนี้
ไม่อันนี้ผมทำคนเดียวครับผมใช่
อืม
สั่งไว้มากี่ตัวครับบอยที่คิดไว้
ตอนนี้สั่งไว้ก่อน300ครับแต่ว่าก็คือคิดว่าทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆก็คือแบบแจกไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกยังไงเป็นดาราผู้ชายไทยคนแรกเลยที่ครบล้านน่ะ
ดิ เออ
ก็ความจริงก็ดีใจครับดีใจขอบคุณทุกๆคนที่แบบ follow กันมาติดตามกันมาอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆครับ
ลุ้นนานไหมครับลุ้นนานไหมกว่าจะถึงอะไรอย่าง
มีแนวโน้ม
โอ้ความจริงก็ไม่ได้ลุ้นอะไรอย่างเงี้ยความจริงแล้วก็คืออยากให้คนที่มาดูเขาว่าดูแล้วก็สนุกสนุกฮาฮาขำๆมากกว่าแต่ว่าพอถึงร้าน
เงี้ย เออ
ก็ดีใจนะสนุกดีครับผม
มีแนวโน้มที่จะฉลองเป็นปาร์ตี้อะไรอย่างงี้ไหมครับเหมือนพี่อ้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคงไม่ได้ฉลองเป็นปาร์ตี้อะไรเงี้ยครับผมใช่
อ๋อแจกได้กับแฟนคลับมากกว่าเนาะ
ใช่ใช่ครับใช่
ยัง
อ่ะ
ครับ
ไม่ถึงขั้นแจกทองเนาะ
<laughs> ยังไม่รวยขนาดนั้นฮะ
<laughs> รอให้สองล้านอะไรอย่างงี้แจกไหม
ก็เดี๋ยวตอนนั้นค่อยดูว่าทำอะไรอย่าง
อ่ะ
ครับผม
อ่ะพี่บอยครับเรื่องดีๆไปแล้วมันมีข่าวพระเอกอักษรย่ออะไรอย่างเงี้ยเราชอบ
เอาเรื่องเลย ครับผม
เซ็กโฟนตัวพี
ครับผม
ปอปลาอะไรอย่างเงี้ยพี่ป้องก็โดนมาแล้วพอสก็โดนมาแล้วอะไรอย่างงี้
ครับผม นะฮะ
อันนี้ถึงทีเราแล้วครับ
ของผมตัว B ฮะ <laughs> ตัวบอ
แต่ว่าชื่อตัว
เอาปกรณ์ใช่ไหม
กร
คืออันนี้ผมไม่รู้รายละเอียดของข่าวเลยครับแต่เห็นมีข่าวเหมือนกันว่าเนี่ยมีพระเอกอักษรย่อ
เออ
ปอปาใช่ไหมครับเซ็กโฟนกับใครล่ะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม ชอบแบบว่ามีรสนิยมเล่นเซ็กโฟนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
เหรอฮะไม่น่าใช่ผมแล้วล่ะครับผมใช่
ส่วนตัวเรากลัวคนจะเข้าใจผิดไหมครับเพราะเราก็เป็นคนที่แบบฮาฮาสนุกสนานชอบอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เล่นโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยอืม
<laughs> คือ ผมว่ามันก็คนละแนวนิดนึงนะคือแบบฮาฮากับ sex phone อะไรเงี้ยแต่สำหรับผมแล้วก็คือผมก็คงแบบไม่ใช่คงอ่ะไม่ได้ชอบไปทางนั้นอะไรเงี้ยไม่เคยทำไม่รู้เขาทำกันยังไงครับ
เออ
เคยโดนโรคจิตโทรมาไหม
อ๋อมีถ้าเกิดว่าคนโทรมามีครับ
เป็นผู้หญิงผู้ชายดีกว่า
เคยเจอก็เขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายผมไม่แน่ใจแต่ว่าเสียงเขาเป็นผู้หญิงอะครับใช่
ไหมคะออกแนวหึงเลยไหมครับพี่บอยมาชวน
เราทำยังไงอ่ะบอย
sex phone อย่างเงี้ยเหรอ
คือ
เล่นกลับหรือเปล่า
เรื่องเนี้ยมันประมาณ
นะ
ปีกว่าแล้วเหมือนกันครับคือเขาโทรมาเนี่ยผมก็ฮัลโหลคือ เขาก็ไม่พูดอะไรอะครับก็เป็นเสียงแบบลมหายใจอะแบบ
เออ
เป็นเสียงแบบ
อาจจะวิ่งอยู่ก็ได้นะ
ไม่ใช่ครับเป็นเสียงแบบเขาแบบว่า
เออ
เออ
นั่นแหละ
นั่นแหละครับผมทั้งอย่างอะครับ
เออ
ตกใจไหมครับบอย
<laughs> ผมก็พอดีตอนนั้นนะผมเก็บกระเป๋าอยู่ผมก็คือผมอยากรู้ว่าเขาจะทำอะไรผมก็เลยเปิด
เออ
speakerphone แล้วก็จัดของต่อไปอย่างเงี้ยครับใช่
เปลี่ยนเบอร์หนีเลยไหมครับตอนที่โดนคราวนั้นอะไรเงี้ย
ไม่เขายังโทรมาอีกประมาณ2-3 รอบนะครับ
เออ
ใช่ใช่
อย่างนี้เรียกว่าเข้าข่ายโรคจิตได้เลยเนาะคน
ก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่สุดท้ายเขาก็แบบคือถ้าเกิดเห็นผมเงียบๆอะผมไม่พูดเขาก็จะฮัลโหลขึ้นมาอะไรเงี้ยครับผมใช่ใช่
แต่สำหรับตัวเราซีเรียสไหมครับกลัวคนจะเข้าใจผิดไหมคิดว่าเรามีรสนิยมเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่เราโดนทั่ว
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ซีเรียสเลยครับผมเพราะว่าคือผมก็ไม่ได้มีรสนิยมแบบทางนั้นเหมือน
เออ
sex phone อะไรเงี้ยครับผม
แล้วงงไหมกับข่าวที่เกิดขึ้นต้องแบบโดนอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยอักษรย่อ
ไม่งงครับไม่งงเพราะว่าก็คือคงเป็นแบบว่าพอเป็นอักษรย่อตัว P แล้วก็คงแบบใครที่เป็นตัว P ก็คงโดนหมดอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เฉยๆครับไม่ซีเรียสครับ